มันต้องจกจกจกออกมองเก่าก่อนให้มันเบาๆจังเลย
เอาละครับ สิปล่อยเขาแล้วครับ
ไปช่วงไหนป้องนี่ติ
ครับมองเก่านั่นแหละ ต้องเอาออกให้มันเบาก่อนไหม
มันจะปั่นไง
ไม่สีร่องเลย
มันที่หนักๆอยู่เลย
มาเสียติดแล้วเอาออกดีกว่า
เนาะก็ว่าให้เอาออกจังหน่อยก็ให้มันเบามัน ปื๊ดทีเดียวเลยนะเฮ้ย
มึงนอนเรียดมือนี่นะ
เฮ้ย สตาร์ทเครื่องแล้วมันฟรีป่ะนี่
พี่
บ่พอสิใหม่ย้อนหรอกมั้งเนาะแป๊บเดียวแค่หันทอเนาะ
บอ ตัดปุ๊บดึงปุ๊บเลยบึ้ม รวยรวยรวย
เอารถให้มา
แลนแลนแลน ลมอย่าลุกข้านเอา
เล็บไปน้ำรถกันเลยเหรอ
โอ้ยมันเอาเลย มันเขา
ถ้าเบิ่งครับ สำเร็จบ่นี่ อันนี้อันนี้ล่องไปนี่วินนี่
ไม่ได้ใส่อยู่นี่
วินนี่ล่องไป
จักแล้วเขาใส่ก็ลูกพี่ลูกน้องเขาอ่ะ
ล่องไปเจ้า
ท่านไหนร้อง
บ่
เออ เอาแล้วแล้วคืนดึงเบดึงไอ้นั่นลูกเตะแล้วมันถึงบ่จัน
อืม
ผมมาใส่สิ คือแล้วรอด
โอ้ถ้าทายเขาอ่ะนี่อิ่มเลยโอ้อุ่นใจเลย
กูก็สิยิ้มคือกัน
เต็มมือเลย นั่นกูก็อิ่มไปแล้ว
เออเขาเต็มเกียบอยู่
มือนั้นเนาะปั้นนี่แหละเขาพุ่งออกดากแล้วโอ้
เบิ่งเลย
เขาพุ่งออกฟ้าดากนี่เนาะอุ้ย
เอามันคือไหลมาผีไว้สิวะ
จังหวะ ขนาดเอาทอพี่ใส่เลยนี่ มันเกี่ยวดูตัวดูมันก็โยกบ่ทั้งเขาเงือกออกเงือกเขานั่นแหละ
โอ้
ถ้ามีเขาเนาะมุกเขาก็เงือกอุ้มออกเลย
หรอกไม่ปีนี่
เขายังเกี่ยวอยู่
ตรงอีกแล้วครับ เออว่าเพียงอย่างไรข่อยสิมาอัดอยู่
อัดมือเท่า
อันนี้นี่ก็
มันมันติดมันแน่นมองได้ละ
นี่วะเนี่ย
ทอ ทอเก็บไป
เครื่องบ่แห้ง
เฮ็ดไม่แล้วเปลี่ยนใหม่แล้วท่อเก็บมันว่า
บ่ตั้งตั้งติดข้างล่างคือติดตึงๆติดตึงๆเอามันคือติดตึงๆป่ะ
ขาด มันก็ว่าใบเกี่ยวมันขึ้นไปบ่สุดไปหมู
เออ
เหมือนกับว่าใบเกี่ยวมันมันต้องขึ้นไปอีกนะ
เท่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 เฟี้ยงหลายหลายเฟี้ยง
ว้ายถ่ายคลิปอยู่ก็โทรมาเนาะไผเดี๋ยวนี้
ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
กดถิ่มเลย
พุทข้างในก็
ผู้เฒ่าโทรมาตาม
อืมบ่บ่ ไผก็ซ้ำ
ตายไปเลย มันนั่นได้โลยักบาทได้เปีย
เจ็ดบาท
ฮะ
เจ็ดบาท
เจ็ดบาททวนๆนะ
เออ
จะว่าบอกเก้ว่าเขาไป
โอ้สร้างบอกหน่อยตัวเขาแดง
อืม
แต่กูยังบ่ต่อบ่ขับเนาะ
แต่จำได้เอาเท่าไหร่ดิ
บ่มีเม็ดขาวเลยหรอก
เจ้าถ้าคอยโทรไปก็ก็ว่าไม่ไม่ปนนะเจ๊ไม่ปนนะแต่ว่า
โอ
คนไหน้มีแดงใส่ถุงมา
ยบ่ปนครับตี
บอกว่าบ่ปนเม็ดขาวเลยนะมีแต่เม็ดแดงล้วน
อ๋อสมัยตะกี้ไปขายเขานั่นเจ๊บ่ได้เป็นคนบดเขาไปบดกับลูกน้องแกบดแล้วก็จะไปตรวจสอบเก็บบอกว่าแล้วเนาะเขาแดง
โอ้ยผมก็เคลียร์บ่ออกก็เคลียร์ว่ะ
มันเก็บบ่ทันดอกหลายบาท
หมุนใส่
โอ้ยแล้วตัวหลาน
ด้วยต้นหลาน
ๆเอาสโลว์เบิ่งจักบาท
แต่ว่า
ครับ
เอา
ต่อมันบ่ค่อย
สวัสดีพี่น้อง
ออกลอง ปล่อยเข่าครับ เบิ่งว่าสิเป็นแบบใด เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวคนไทยจะดูนะ ดู ว่ามี
โยครับพจกเผาผีครับ ถาเบิ้งถาเบิ้งมาลุ้นใส่กันนะครับว่าว่าเสียออกป่ะนี่ เอา จื้อ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันอีกแล้ว ดับก่อนไปยัง ดับก่อน ดับก่อนมันอันแล้วนี่
นี่ตัวล่างมันปั่นได้อยู่ดิแต่ว่าสายพานตัวนี้มันหลุดว่ะเฮ็ดจังไงวะ
บ้านรุด
ตัวล่างนี่มันหมุนอยู่ได้จัน
มันรุดบ่ อืม
ตัวล่างมันหมุนดีอยู่แต่ว่าตัวนี้มันหลุด
อืม
มันรุด
มันดันเขาจะว่าเต็มนี่แล้วต้องเปิดเขาออกอีกก่อน
เออเอาใส่สายพานก่อน
เอาใส่สายพานเชียว
เอาสายพานตัวนี้มันคือหลุดออกจริงว่ะ
เอาบ่
มันสุดบ่วะ
บ่เปิดเข่าหมุนออกก่อน บ่หมุนเข่าตรงนี้ออกก่อน
มาเด้อรถเด้อ
นี่
เอาใส่กระสอบนี้ก่อน พนักงานตรงกระสอบตรงกระสอบก่อน
เอาเจ้าไปมั่งรถเขาไอ้หยัง
เรียบร้อย
เดี๋ยวเบอร์สิบสองมาเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สิบสองอยู่หลังรถพี่อัพพุ่นตายแล้วกู
เออไปขี่รถพยายามมาเลย
กูเอาเฮ็ดหม่องเก็บกุญแจครับรถ
ไปเจ้าไปขับมาไปเดี๋ยวข่อยเฮ็ดถ่าไป
ฮะ
เจ้าไปขับรถมามันสิได้ดัดอันนี้อยู่
ไปมันจะได้เอาแก๊สมาอันนี้นะไป
อืม
ไป
แต่มันของหน้าของ
ใส่น็อตเจียวนะ
เขาเฮ็ดมาบ่มี
โอ้ยระยองอะไรนี่
ว่าจะจับรถเขา
มันเป็นมันมากเนาะ
ด้านทางไหนดับดับมองนี่บ่
เออดับหันละ
เฮ้ยกูเจ๋
กุญแจอยู่ใต้หันละ ยกคอเลยเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวขยับรถก่อนครับ รถก็หลายหลาย <laughs> คนหนึ่งคนหนึ่งยังไง เออ เอาละ ถอยหลังลงไป บ่ได้พายังไงถอยรถให้แล้วจะต้องไปอ่ะ ถอยลงไป ถอยลงไปอีก เสียหมูกันทั้งตื่นนะ <laughs> บ่เคยขับเหมือนกันเลยเขาเจ้านี่ มามามา โอ้โห ได้พอดแปดนาทีแล้ว